ถ้าไม่รู้ภาษาอังกฤษโอ้ โอกาสในชีวิตหายไปค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ถ้าเรามีองค์ความรู้นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะครับ เราอยู่ในบริษัทเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะได้ค่าตอบแทนแล้วก็รายได้หรือเป็นเงินเดือนที่สูงมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ มีน้องที่ออฟฟิศครับมาถามผมว่าเนี่ยมันถ้าเราเก่งภาษาเนี่ยมันจะดียังไง ก็ผมว่าก็เป็นคำถามที่ค่อนข้าง basic นะ แต่ว่าน้องบางคนเนี่ยเขาอยากที่จะพัฒนาตัวเองนะครับด้วยการไปเรียนภาษา เพราะว่าบางคนน้องๆบางคนในบริษัทผมนะถามเรื่องนี้มาเนี่ย 4-5 ปีแล้ว จนป่านนี้ ยังไม่ได้ไปเรียนภาษาเลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะทำ EP นี้ขึ้นมานะเผื่อน้องคนนี้เขาจะมาฟัง อยากจะบอกแบบนี้ก่อนว่า ผมว่าเรื่องภาษาในปัจจุบันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นนะครับในถ้าเป็นย้อนกลับไปยุคที่ผมเรียนอยู่เนี่ยประมาณสัก 20 ปีก่อน 30 ปีเนี่ยนะครับ รู้ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นแต้มต่อ แต่ในสมัยนี้เนี่ยรู้ภาษาอังกฤษไม่ใช่แต้มต่อนะครับ ต้องบอกว่าถ้าไม่รู้ภาษาอังกฤษโอ้ โอกาสในชีวิตหายไปค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าอย่างที่หนึ่งเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่าคอนเทนต์หรือความรู้หลาย ๆ อย่างบนโลกมันมาในรูปแบบของภาษาต่างประเทศ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษก่อนนะครับ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยครับ แฟ้มข้อมูลนะครับ หรือว่าเรื่องราวต่างๆ ที่ผู้คนบนโลกนี้เนี่ยช่วยกันโยนข้อมูลใส่เข้าไปบนโลกอินเทอร์เน็ต ส่วนใหญ่มันเป็นภาษาอังกฤษก่อน เพราะว่ามันเป็นภาษาที่ผู้คนใช้มากกว่าภาษาไทย แน่นอนข้อมูลหลายอย่างเนี่ยหาเป็นภาษาไทยก็หาได้นะครับ แต่ว่าข้อมูลใหม่ๆ องค์ความรู้ใหม่ๆ หลักวิธีในการบริหารจัดการนะครับ หรือแม้กระทั่งเป็น coding นะครับ สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันถูกนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษก่อนครับอย่างการเรียน coding เนี่ยไปเรียนกับคนที่รู้อาจารย์ของโปรแกรมเมอร์ในยุคปัจจุบันก็อยู่บน YouTube ทั้งนั้นนะครับเขาก็สอนเป็นภาษาอังกฤษก่อนไอ้ภาษาที่ coding อ่ะมันก็เป็นภาษา coding ก็เป็นภาษา programming แต่เวลาเขาพูดเวลาเขาอธิบายก็อธิบายเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยอย่าตัดตัวเองด้วยการไม่รู้ภาษาอังกฤษ เพราะว่ามันจะทำให้เราเข้าไม่ถึงองค์ความรู้ใหม่ๆ หรือองค์ความรู้ในอดีตที่ในเมืองไทยเราอาจจะไม่มีเก็บไว้ แต่ในต่างประเทศเนี่ยความรู้เหล่านี้เนี่ยโอ้โหมันแบบเยอะแยะมากๆเลยนะครับอย่างเรื่องที่2นะครับข่าวสารความเป็นไปของโลกมันมาในรูปแบบของภาษาอังกฤษก่อน ผมเนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวนะครับข่าวแหล่งข่าวสำคัญของผมเนี่ยคือสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ BBC Bloomberg Reuters นะครับหรือถ้าไปฝั่งเอเชียเราก็นิเคอิเอเชียนะครับหรือแม้กระทั่ง Global Times ที่เป็นสื่อทางเป็นทางการของ รัฐบาลจีนเนี่ยก็เป็นภาษาอังกฤษ คือสื่อเมืองไทยเนี่ยก็มีเขาก็จะ base ไปเอาจากสำนักข่าวเหล่านี้แล้วก็มาแปลนะครับเป็นเวอร์ชันของไทย แต่ว่าช่วงเวลามันก็ห่าง หรือบางข่าวก็ไม่ถูกเอามาแปลเป็นภาษาไทยเลย แน่นอนมันอาจจะใช้ไอ้ Google Translate เนี่ยช่วยแปลหน้าเว็บก็ได้ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าพอแปลมาเนี่ยผมเชื่อว่าประมาณสัก 30%มันจะแปลไม่รู้เรื่อง และถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปเช็คว่าต้นทางเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษมันแปลว่าอะไรเนี่ยเราก็จะอ่านข่าวนั้นไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตามติดความเป็นไปของโลก เพราะว่าเรารู้ภาษาอังกฤษเนี่ย ก็อาจจะช่วยให้เราเข้าถึงโอกาสบางโอกาสได้ที่คนอื่นก็อาจจะยังไม่รู้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย มีสตาร์ทอัพหน้าใหม่นะครับทำธุรกิจอันเนี้ยแล้วยังไม่มีคนรู้เราบังเอิญไปรับรู้มาจากแหล่งไหนก็ตาม แล้วเราเอามาตรงนี้มาทำให้มันเป็นโอกาสทางธุรกิจของเรา แบบเนี้ยนี่คือโอกาสแบบง่ายๆเลยครับ เกิดจากการที่เรารู้ภาษาก่อน แล้วก็ถ้าเรามีองค์ความรู้นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะครับ เราอยู่ในบริษัทเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะได้ค่าตอบแทนแล้วก็รายได้หรือเป็นเงินเดือนที่สูงมากขึ้นนะครับ เพราะอะไรครับ ไม่ใช่ว่ารู้ภาษาอังกฤษแล้วมันจะดีเด่นกว่าคนอื่นแหม มีภาษาอังกฤษและโก้เก๋กว่าคนอื่นไม่ใช่นะครับ แต่การทำงานในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่ได้มอง local อย่างเดียว ไม่ได้มองเฉพาะในพื้นที่ในประเทศที่เราทำธุรกิจอย่างเดียวแล้วมันมองกันแบบเป็นทั้งโลกนะครับ หลาย ๆ บริษัทเนี่ยก็ต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนต่างชาติต่างภาษาเยอะมาก และต่างชาติต่างภาษาก็ใช้ภาษาอังกฤษนี่แหละเป็นภาษากลาง เพราะฉะนั้นพอเรารู้ภาษาอังกฤษสื่อสารได้ อาจจะพูดไม่ถนัดแต่อย่างน้อยพิมพ์ได้ส่งอีเมลได้นะครับแชทได้เนี่ยตรงนี้มันก็มีโอกาสที่หัวหน้านะครับหรือบริษัทก็จะเล็งเห็นความสามารถตรงนี้ แล้วก็ให้เราไปรับตำแหน่งนะครับหรือว่า ไปทำหน้าที่ที่มันอาจจะสร้างผลกำไรให้กับบริษัทมากขึ้นถ้ามันมีโอกาสแบบนั้นแน่นอนรายได้ของเรานะครับมันเป็นเงินเดือนโบนัสต่างๆ ค่าตำแหน่งมันก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นไปด้วย แล้วก็เรามี connection มีการทำงานที่มันแบบเป็น global mindset แบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรามีเพื่อนมากขึ้นไปด้วย มิตรภาพต่างๆ จากทั่วโลก การติดต่อสื่อสารระหว่างประเทศในปัจจุบันมันเป็นเรื่องง่ายมากนะครับ คุณจะอยู่ประเทศไหนทวีปอะไรแค่สื่อสารภาษาอังกฤษได้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยโอกาสมีเพื่อนเพิ่มขึ้นเนี่ยมันสูงมาก แล้วก็เพื่อนต่างๆ เหล่านี้นะครับใครจะไปรู้มีโอกาสที่จะกลายไปเป็นผู้ร่วมก่อตั้งธุรกิจกับคุณด้วยหรือเปล่า หรือเขาอาจจะหา connection อื่นๆ ให้คุณเพิ่มได้มากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยการรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยสำหรับผมก็ย้อนกลับไปตอนต้นคลิปที่พูดไปนะครับ ในสมัยก่อนรู้ภาษาอังกฤษเป็นแต้มต่อ แต่ในปัจจุบันไม่รู้ภาษาอังกฤษถือเป็นการตัดโอกาสในชีวิตของตนเองเนี่ยไประดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่ผมก็ไม่อยากจะจำกัดแค่ภาษาอังกฤษนะครับ จริงๆเนี่ยยกตัวอย่างเช่นภาษาสเปนนี่มีผู้คนบนโลกนี้ใช้ภาษาสเปนเยอะมากนะครับ ภาษาจีนก็แน่นอนนะครับมีคนเป็นพันๆล้านคนที่ใช้ภาษาจีน แล้วก็ปัจจุบันจีนก็เป็นเหมือนกับโรงงานของโลกใช่ไหมครับ การที่เราติดต่อประสานงานกับจีนเอาพูดง่ายๆ เถียงกับคนจีนได้เนี่ยเพิ่มโอกาสในชีวิตให้เราได้เยอะมากนะครับ ญี่ปุ่นก็ยังลืมไม่ได้นะครับ ถึงแม้เขาจะเรียกว่าเบาๆไปบ้างนะฮะความร้อนแรงทางเศรษฐกิจอาจจะถอยๆไปบ้างหลังจากที่จีนเขาแรงขึ้นมาเนี่ยแต่ญี่ปุ่นก็ยังถือว่าเป็นประเทศที่ ร่ำรวยนะครับแล้วก็มีการค้าการลงทุนระหว่างประเทศเนี่ยเยอะมากเกาหลีอีกล่ะนะครับภาษาเกาหลีก็เปิดโอกาสนะฮะให้ชีวิตได้เยอะมากๆนะครับเพราะว่าซอฟต์พาวเวอร์เกาหลีเนี่ยมันไปทั่วโลกถ้ารู้ภาษาเกาหลีก็มีโอกาสทำงานกับทางเกาหลีได้ด้วยนะครับอีกเยอะแยะเลยครับนะฮะภาษาอาหรับล่ะภาษาเวียดนามก็นะฮะเวียดนามนี่มีผู้คนเป็น ร้อยล้านคนเลย เดี๋ยวนี้เนี่ยผมไปพูดคุยกับหลาย ๆ ท่านนะครับที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นอาจารย์เป็นด็อกเตอร์เนี่ยเขาบอกปัจจุบันนี้เนี่ยจะมาคุยว่ารู้ภาษาที่ 3 นี่ไม่พอนะไปภาษาที่ 4 แต่ก็ไม่อยากให้เอาตรงนี้มากดดันตัวเอง อย่างน้อยเนี่ยเราให้ได้ภาษาอังกฤษก่อนแล้วกัน แล้วพอได้ภาษาอังกฤษสักระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะต่อยอดไปภาษาอื่นเพิ่มขึ้นเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ยากแล้ว อย่างน้อยเนี่ยเริ่มจากการเอาตัวเองจาก comfort zone ก่อนนะครับ เพราะว่าจากเดิมมันไม่ได้หรอกพูดไม่ได้หรอกเขินจังเลยอายจังเลย พูดไปเขาฟังไม่รู้เรื่องก็จะรู้สึกว่าเราดูไม่ดีคำพูดต่างๆเหล่านี้เอาออกจากหัวไปก่อนครับ เพราะว่ายิ่งคิดยิ่งไม่สร้างประโยชน์อะไรให้กับตัวเองเลย ต้องคิดแบบที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะฮะสร้างโอกาสในชีวิตให้กับเราไหม มีโอกาสเข้าถึงแหล่งข้อมูลต่างๆ ในโลกนี้อีกมากมายที่เราไม่รู้หรือเปล่านะครับ connection ต่างๆ ที่มันจะตามมานะครับ ได้รู้ในสิ่งที่ไม่รู้ เปิดโลกเราอีกมากมาย เอาความคิดเหล่านี้มาแทนที่วิธีคิดแบบเดิมๆว่าอุ้ยแล้วมันจะน่าเขินน่าอายผมว่าในยุคนี้คิดแบบนั้นไม่ได้แล้ว ก็ฝากไว้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วมาพบกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ